ตอบคำถามแม่ๆนะคะ เคสนี้ถามครูก้อยเข้ามานะคะ คุณแม่อายุ 37 คำถามก็คืออยากทราบว่าผลตรวจนี้พอที่จะทำ IUI ต่อได้ไหม แสดงว่าน่าจะเคยทำ IUI มาแล้วนะคะ แล้วก็จะถามว่าผลที่ครูก้อยให้ไปตรวจ recheck เนี่ยยังสามารถ IUI ต่อได้ไหม หรือว่าจะต้องขยับตัวเองไปเป็น ICSI โอเคนะคะ คราวนี้มาดูผลนะคะ ผลอันนี้จะเป็นผลสเปิร์ม แล้วก็มีผลตรวจฮอร์โมนของคุณแม่ไม่ครบตามที่ครูก้อย request ไป แล้วก็มีผลตรวจรังไข่ แล้วก็ผลตรวจผนังมดลูกอ่ะนะคะ เดี๋ยวลองมาดูผลสเปิร์มก่อน เพราะว่าคำถามเนี่ยถามว่าเราจะไปต่อกันที่ IUI ได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามนี้สำคัญคือจะต้องไปโฟกัสที่สเปิร์มก่อน เพราะว่ารอบที่แล้วที่แม่ทำมาไม่สำเร็จเนี่ย คือไม่ได้ตรวจอะไรครูก้อยก็เลยขอดูว่าเอาผลสเปิร์มมาดูหน่อย แล้วก็เอาผลฮอร์โมนนะคะของคุณแม่มาดูหน่อย ปรากฏว่าผลสเปิร์มของคุณพ่อออกมาแบบนี้ volume ก็คือปริมาณน้ำเชื้อได้แค่ 0.3 cc ตัวนี้หลั่งออกมาน้อยมากนะคะ ซึ่งการหลั่งหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ควรที่จะมีน้ำเชื้อน้อยกว่า 1.5 cc ตัวที่ 2 นะคะ นั่นก็คือตัว total sperm ผลรวมของจำนวนตัวสเปิร์มเนี่ยได้แค่ 4.74 ล้านตัว ตัวนี้แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าเชื้ออ่อนค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งจำนวนตัวสเปิร์มเนี่ยมันจะต้องเกิน 15 ล้านตัวต่อน้ำเชื้อ1 cc นะคะ ตัวนี้ก็ตกเกณฑ์ ต่อไปไปดูที่ motility ก็คือการวิ่ง การวิ่งเนี่ยของคุณพ่อผ่านเกณฑ์ค่ะ วิ่ง 41% เกณฑ์มันอยู่ที่ 40% ก็ผ่านเกณฑ์มานิดนึงก็คือมีการวิ่ง ไม่ใช่เชื้อตาย ไม่ใช่เชื้อนิ่งนะคะ ต่อไปตัวที่ 4 ก็คือตัว morphology ของคุณพ่อก็ผ่านเกณฑ์นะคะ morphology คือรูปร่างของสเปิร์มต้องปกติเกิน 4% ของคุณพ่อ morphology 6% เพราะฉะนั้นเนี่ยพอครูก้อยมามอง morphology รูปร่างของสเปิร์มเนี่ยของคุณพ่อปกติ หมายความว่าผิดปกติเนี่ยไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ เรายังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญของสเปิร์มเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่มักจะตกเกณฑ์กันที่ morphology คือรูปร่างของสเปิร์มส่วนใหญ่เป็น 0% 1% เลย คือเขาเอาแค่ 4% เนี่ยพ่อได้ตั้ง 6% แต่ของคุณพ่อเนี่ยมาตกเกณฑ์ตรงที่จำนวน อันนี้จะง่ายไม่ยาก แต่ถ้าคนตกเกณฑ์ที่รูปร่างเนี่ยแก้ไขยากนะคะ เพราะว่าการบำรุงเนี่ยพอมันบำรุงส่วนใหญ่แล้วมันจะไปปรับปรุงได้ในเรื่องของจำนวนตัว มันจะไปเพิ่มจำนวนตัวได้ ไปเพิ่มพลังงานให้มีการวิ่งได้ ไปเพิ่มปริมาณการหลั่งของน้ำเชื้อได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วการบำรุงเนี่ยไม่ค่อยจะแก้ไขรูปร่างของสเปิร์มที่ผิดปกติได้เท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าสเปิร์มที่ผิดปกติมันเหมือนหัวปั๊มอะโรงงานมันปั๊ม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 มาว่าหัวเล็กหัวกลมแบบเนี้ยปั๊มมาตั้งแต่โรงงานว่ามันผิดปกติ แต่ทำยังไงได้บ้างล่ะ ถ้าคนที่มีรูปร่างสเปิร์มปกติบำรุงนั่นแหละค่ะ แต่พอเราบำรุงเราจะไปเพิ่มจำนวนตัว พอเราไปเพิ่มจำนวนตัว มันก็จะมีโอกาสที่จะเจอตัวที่ปกติมากขึ้น เพราะว่ามันอัตราส่วนมันเป็นเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมคะ จากเดิมสมมุติเรามีจำนวนตัว 50 ตัว เราเจอตัวปกติ 5 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไปเพิ่มจำนวนตัวกลายเป็น 200 ตัว เราก็จะต้องมีโอกาสเจอตัวปกติมากขึ้น มันจะไปเพิ่มในอัตราส่วนแบบนั้น คราวนี้เคสนี้พอมาดูว่ายังทำ IUI ได้ไหม พอครูก้อยมองว่าคุณพ่อสามารถที่จะ บำรุงและปรับปรุงให้จำนวนตัวสเปิร์มขึ้นได้ อันนี้มั่นใจเลยจาก Product นะคะ เพราะว่า morphology เขาผ่านอยู่แล้ว แล้วก็การวิ่งของเขาผ่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยให้บำรุงด้วยตัวนี้นะคะ ตัว MCR เป็น zinc nano นะคะ แล้วก็วิตามินบำรุงสเปิร์มอีกหลายตัวนะคะ ประมาณ 10 กว่าตัว ในนี้ก็เป็น zinc nano ถึง 75 มิลลิกรัมนะฮาดิเจนลิขสิทธิ์จาก USA ไม่ใช่ zinc ทั่วไป คุณพ่อให้ทานวันละ 1 เม็ดนะคะ เป็นการบำรุงสเปิร์มวันละ 1 เม็ด1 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 เม็ดเวลาไหนก็ได้นะคะ แต่พอช่วงที่เราใกล้จะถึงเวลาไปฉีดเชื้อ สักประมาณ 2 อาทิตย์ ให้ double เป็น 2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ดเลย เพราะว่ามันเร่งน้ำเชื้อด้วย มันเร่งให้น้ำเชื้อออกมามากขึ้น เพราะของคุณพ่อนี่จะตกเกณฑ์ที่น้ำเชื้อด้วย คือน้ำมันไม่ค่อยออก พอน้ำมันไม่ออกแน่นอนโอกาสที่จะเจอจำนวนตัวเลยต่ำของคุณพ่อก็เลยจำนวนตัวต่ำมันต่ำมาตั้งแต่น้ำมันน้อย อันนี้นะคะ ตัวนี้ที่เป็น zinc nano ของคุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณพ่อให้ไปเพิ่มตัว Ferty9 Oil เพราะน้ำมันดีก็ยังมีงานวิจัยบอกว่าช่วยในเรื่องของการเพิ่มคุณภาพสเปิร์มจำนวนสเปิร์มและการวิ่งของสเปิร์มรวมถึงการลดค่าการอักเสบ เพราะว่าบางคนเนี่ยพอมีค่าการอักเสบสูงเนี่ยนะคะในน้ำเชื้อเวลาออกมาสเปิร์มมันก็จะตาย เคสนี้ให้คุณพ่อทาน 4 เม็ดนะคะ ให้ทาน 2-4 เม็ดเคสนี้ครูก็ให้ทาน 4 เม็ดเพราะว่าครูก็จะเร่งน้ำเชื้อด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนน้ำเชื้อน้อย น้ำมันดีพวกนี้มันก็จะไปเร่งการผลิตน้ำเชื้อด้วยให้ทานวันละ 4 เม็ด4 เม็ดนะคะ ทานพร้อมมื้ออาหารก็ได้ทานพร้อมไปกับตัว zinc nano หรือว่า MCR ก็ได้ นั่นคือของผู้ชาย แล้วก็ตัวโปรตีนเฟอร์ต้าคุณพ่อก็ทานอยู่แล้ว น่าจะได้ทานอยู่แล้ว วันละ 2 ซองนะคะ ให้เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกาย คุณแม่ทานเฟอร์ตี้คุณพ่อก็ทานเฟอร์ต้า ตัวนี้คือเป็นเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่านะคะมัลติวิตามินนะคะ พวกโสมกระชายดำเห็ดหลินจือหอยนางรมสารสกัดจากไลโคปีน จากมะเขือเทศพวกสารสกัดต่างๆ ที่บำรุงสเปิร์มนะคะ เป็นรส dark chocolate เนี่ยคุณพ่อทานวันละ 2 ซอง แล้วก็รากปลาไหลเผือกนะคะของคุณพ่อนะคะ ถ้าทานไหวก็ให้ทานเลย ซึ่งครูก็บอกเลยว่าสรรพคุณมันเจ๋งมากตัวรากปลาไหลเผือกตัวนี้ค่ะ นี่คือรากแท้นะคะ อายุไม่ต่ำกว่า 10 ปีแน่นอนต้มนะคะนำทั้งหมดนี่แหละต้ม ต้มเสร็จเอาแต่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอาน้ำของมันเนี่ยมาผสมกับน้ำผึ้งชันโรงนะคะ น้ำผึ้งชันโรงตัวเนี้ย แล้วก็ดื่มวันละ 1 แก้ว ก่อนดื่มก็ผสมน้ำผึ้งชันโรงสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ดื่มวันละ 1 แก้ว 1 แก้ว 1 แก้วนะคะ รากปลาไหลเผือกเพิ่มทั้งจำนวนปริมาณ แล้วก็รูปร่างด้วย คือมันมีงานวิจัยพูดถึงการแก้ไขรูปร่างของตัว รากปลาไหลเผือกด้วยนะคะ ตัวนี้งานวิจัยกว่า 1,700 ฉบับนะคะ แต่เป็นสิทธิบัตรของอเมริกาไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็น้ำอินทผลัมอีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้ให้คุณพ่อนะคะ น้ำอินทผลัมนี่งานวิจัยล่าสุดบอกว่ามีฟิกูลินสูงนะคะ เพิ่มทั้งความแข็งแรงการวิ่งว่ายน้ำเชื้อ คือให้หลั่งน้ำเชื้อออกมามากนะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์แข็งแรง ความหวานไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดเป็นความหวานดีหวานมีประโยชน์ให้คุณพ่อทาน ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนน้ำเชื้อ แล้วก็ที่สำคัญนะต้องเช็คว่าคุณพ่อเนี่ยมีความเครียดหรือเปล่าในช่วงนั้นนะคะ ถ้ามีความเครียดมันก็หลั่งน้อยเหมือนกันนะคะ หรือว่ามีปัญหาการนอนดึกหรือเปล่านะคะ หรือว่านอนไม่เพียงพอ ระหว่างนี้ก็จะให้ทาน Night Shot ไปด้วย Night Shot ก็คือเป็นวิตามินน้ำหลับที่คุณแม่ทานนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ใช่ยานอนหลับคุณพ่อก็ทานได้นะคะ ทานไปเลยทุกคืนทุกคืนทุกคืนพอเรา deep sleep มากๆเนี่ยนะคะ มันก็จะลดฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกาย พอสมองเราเนี่ยไม่มีคอร์ติซอลมันก็จะไม่มีความเครียดความวิตกกังวล มันก็จะเกิดการผ่อนคลายนะคะ การหลั่งก็จะได้หลั่งดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายเบาๆไม่ออกกำลังกายหนักแล้วก็ในเรื่องของคาเฟอีนแล้วในเรื่องของบุหรี่เหล้าอะไรพวกนี้ก็จะต้องงดไปนะคะแล้วก็จัดการเรื่องของความเครียดเพราะว่ามันมีผลต่อปริมาณการหลั่งนะคะครูก้อยก็ตอบตามนี้คราวนี้ของคุณแม่เนี่ยให้ผลมานี่คือของคุณพ่อที่บอกว่าควรจะบำรุงอย่างไรขอสัก3เดือนแล้วก็ส่งผลสเปิร์มมาให้ครูก้อยดูอีกรอบซึ่งครูก้อยค่อนข้างมั่นใจว่าจำนวนตัวสเปิร์มเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นได้แน่นอนนะคะคราวนี้กังวลก็คือกังวลผู้หญิงมากกว่าตอนนี้ที่มองนะคะเพราะว่าสเปิร์มครูก้อยมองว่าพอ morphology เขารูปร่างไม่ได้ผิดปกติมากในเรื่องของจำนวนตัวเนี่ยครูก้อยมั่นใจว่า product ที่ให้พ่อบำรุงเนี่ยมันขึ้นแน่นอนนะคะกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่พอผู้หญิงเนี่ยผล AMH เนี่ยนะคะมันออกมา 0.2 AMH คือเป็นการบอกจำนวนไข่ตั้งต้นค่อนข้างน้อยมากแล้วนะคะผู้หญิง37จริงๆมันไม่ควรจะน้อยขนาดนี้แสดงว่าแม่น่าจะเข้าข่ายรังไข่เสื่อมก่อนวัยแต่ครูก้อยก็ยังไม่ฟันธงเพราะว่าฮอร์โมนที่แม่ให้มาคือมันมีแค่ตัวเดียวแม่ไม่ได้เจาะฮอร์โมน6ตัวตามที่ครูก้อยแนะนำซึ่งฮอร์โมนที่ครูก้อยอยากดูสำคัญมากๆคือฮอร์โมนเอสโตรเจนเอสตราไดออลหรือว่าสัญลักษณ์คือ E2 กับฮอร์โมน FSH ซึ่งเป็นตัวบอกรังไข่ถ้าเอสโตรเจนมันตกลงไปมากเช่นมันต่ำกว่า20นะคะแล้วก็ฮอร์โมนรังไข่ FSH เนี่ยเกิน10อันนี้พอมาดูพิจารณาร่วมกับฮอร์โมน AMH ซึ่งเป็นฮอร์โมนไข่ตั้งต้นเนี่ยมันจะบอกได้ว่าเราอยู่ในภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยหรือเปล่าเพราะว่า37เนี่ยมันยังไม่ควรจะเข้าวัยทองวัยทองมันคือ 45-50 คราวนี้37ถามว่าเจอบ่อยเจอเยอะมากของคน37แล้วจำนวนไข่ลดลงอย่างมากแบบนี้คือพอมาเช็คฮอร์โมนจริงๆคือฮอร์โมนเพศหญิงก็ต่ำคือเอสโตรเจนมันต่ำแล้วมันเหมือนกับกำลังจะใกล้วัยทองเร็วขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ารังไข่เสื่อมก่อนวัยเข้าสู่วัยทองก่อนกำหนดนะคะ AMH 2เนี่ยเท่ากับว่าเรามีไข่2ฟองต่อรอบเท่านั้นครูก้อยก็เลยไม่อยากให้แม่มานั่งรอ IUI อยู่นานนะคะเพราะว่ากลัวไข่มันจะหมดบางทีแค่3เดือน4เดือนไข่มันก็ลดลงไปอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง 2-3 เดือนนี้ที่คุณพ่อกำลังบำรุงสเปิร์มคุณแม่ก็ต้องบำรุงไข่ด้วยบำรุงทุกอย่างตามคัมภีร์เลยค่ะแล้วก็ตัวที่จะต้องเพิ่มของคุณแม่ก็คือตัวยาไข่สาวตัวนี้ค่ะตัว Vaginary ตัวนี้ให้กินวันละ2เม็ดเลยเพราะว่ามันเป็นการเสริมเอสโตรเจนตามธรรมชาติเอสโตรเจนที่ใส่คือโซเจนนะคะเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศสเปนนะคะปลอดภัยทานได้ในระยะยาวไม่ต้องกังวลเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะทานได้เลยตัวนี้เป็นเอสโตรเจนมันจะเสริมเอสโตรเจนไม่ให้ตกนะคะแล้วก็ตัววิตามินบำรุงไข่ทานอยู่แล้วตัวนี้พื้นฐานนะคะที่เป็นโฟลิกแล้วก็วิตามินบำรุงไข่อื่นๆรวม4เม็ดเนี่ยทุกวันวันละเม็ดโปรตีนเฟอร์ตี้ วันละ2ซองอันนี้คือพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยค่ะวันละ2ซองที่แม่ต้องทานอยู่แล้วแล้วก็น้ำมะกรูดวันละ2ขวดนี่ต้องทานอยู่แล้วอาจจะทานสูตร 70% ผสมกับสูตร 100% ก็ได้ถ้าสูตร 100% ไหวก็ทานสูตร 100% ไปเลยแล้วก็พวกผงผักต่างๆเนี่ยค่ะพวกผงผักเพียวเรสเพียวกรีนถ้าเรากินผักไม่ได้ทุกวันแล้วก็ชงผงผักเพียวเรสเพียวกรีนนะคะในน้ำเปล่าในนมอัลมอนด์อะไรก็ได้นะคะพวก food grain งาดำพวกนี้เราก็ shake กับโปรตีนเฟอร์ตี้ทานเนี่ยค่ะงดนมวัวก็กินนมแพะเนี่ยค่ะพวกกาแฟทุกอย่างงดนะคะคนติดกาแฟก็มากินเฟอร์ตี้คอฟฟี่แทนมันเป็นโปรตีน decaf coffee ไม่มีคาเฟอีนนะคะแล้วก็ก่อนนอนเหมือนกันคุณแม่ต้องกินในช็อตเพราะว่าพวกเคสรังไข่เสื่อมพวกนี้ค่ะถ้าเกิดนอนผิดปกติก็จะรังไข่เสื่อมเร็วมากนะคะแล้วก็ ตัว Ferty9 Oil 4 เม็ดเหมือนกัน เคสนี้ต้องกิน 4 เม็ดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ เพราะว่าเอสโตรเจนผลิตมาจากไขมันนะคะ รับไขมันดีจะผลิตเอสโตรเจนดี รับไขมันเลวจะผลิตเอสโตรเจนเลว เพราะฉะนั้นตอนนี้เอสโตรเจนคุณแม่ก็คาดเดาว่าต้องต่ำแน่ๆ เพราะดูจากผลฮอร์โมนไข่ที่น้อยลงคุณแม่ก็กิน 4 นะคะ เมื่อบำรุงประมาณ 2-3 เดือนเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะลอง IUI อีกทีนึงก็อาจจะลองได้ แต่ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็ต้องรีบ ICSI เลยนะคะ รีบกว้านไข่ออกมาให้เร็วที่สุดก่อนที่จะไม่มีไข่นะคะ สู้ๆค่ะแม่ บำรุงให้เต็มที่เทคโนโลยีก็ต้องถึงค่ะ